หวัดดีจ้าเพื่อนๆ จ้ามาเด้อจ้ายายน้อยพามาเก็บเห็ดค่ะ นี่ค่ะเห็ดค่ะ เห็ดดอกใหญ่ๆ งามๆอ้วนๆ เลยเนาะ มาเด้อ นี่ค่ะ งามบ่
เอาไปต้มจังไดมันจังบ่ขม
จักเลยค่อยก็ได้
พูดเด้
จ้า งามขนาดเลยก็ยังวะนี่ค่ะ มาจ้าเพื่อนจะเจอแล้วค่ะ ดอกงามงามนี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย เสียงดังเลยเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ อันข้างทงนาเด้อเพื่อนไถนาอยู่ รถสามคันเลยค่ะไถนา เก็บข้างทุ่งนาเนาะเพื่อนเตรียมอันนั้นแหละค่ะ นี่ค่ะ งามงามค่ะตาสะอ่อนเนาะโอ้ยสุดยอดเลย เจอแล้วค่ะเพื่อนค่ะโอ้ยดอกสุดยอดเลยสะอ่อนบ่เพื่อนๆได้มาเบิ่งซอยข้างทุ่งนาเด้อค่ะเด้อเสียงดังเลยนี่จ้าเจออีกแล้วค่ะ โอ้โห ดอกเห็ด ดอกเห็ดค่ะ ดอกเห็ดเวอร์วังอลังการเลยเพื่อนๆด้วยดอกเห็ดดอกเห็ดค่ะ ดอกเห็ด งามขนาดเลย งามขนาดเลยเพื่อนๆเลยมาเบิ่งซอยกันน้อย โอ้โห ดอกเห็ด ดอกเห็ดมันได้ฝนเนาะก็เลยงาม งามคักโอ้ยมาเบิ่งดอกเห็ดเพื่อนๆเลยน่ะดอกใหญ่คักแท้คักว่าสามดอกจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ดอกงามๆเลยค่ะ วันนี้วันที่ 14 เด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ วันที่ 14 2564 เดือน 7 เด้อ มื้อนี้หันยายน้อยอันไปเก็บสามบ่อนละ เก็บสามบ่อนแล้วก็เลยอัน <laughs> เฮ็ดเป็นสามคลิปเอา เพราะว่ามันดนเนาะ มันดนหลาย ยายน้อยก็เฮ็ดเป็นสามคลิปเอา ไปเก็บสามบ่อน วันที่ 14 ค่ะ 2564 เดือน 7 ตอนนี้ค่ะ กำลังดำนากันเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ฝนตกปลาขึ้น อุ้ย เขาเจ้าจับปลาตาสะออน รถไถนาสามคันเลยเพื่อนๆ จ้ะ กลับไปละ กำลังกลับ โอ้ย สะออนดอกเห็ดเพื่อนๆ เลย ดอกใหญ่คักพุ้นน่ะ ปานเห็ดเผิ้งตับเต่าดอกใหญ่คักได้แน่ นี่ดอก โอ้ย มึงดอกซอยยายน้อยเด้อพุ้นน่ะ ดอกใหญ่คักงามคัก ดอกหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ดอกงามขนาดเลย มาจ้าเพื่อนๆ จ้ะ สี่ดอกค่ะ งามงาม ดอกเห็ด โพดกระโพว่าแม่นดอกเห็ด อื้อหือ ซอยยายน้อยเด้ โอ้ ยุงก็บ่ยุง ข้างทุ่งนาก็ยังมียุงอยู่ นี่จ้ะ งามขนาดจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ สองกะต่ายายน้อยหมานแล้วเด้อจ้า ได้แกงแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็พอได้แกงแล้วค่ะ มื้อนี้ก็พอได้แกงแล้ว ไปลุ้นกันต่อเลยจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ดอกหนึ่งค่ะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่งามคัก นี่จ้ะเพื่อนๆ จ้า เจออีกแล้ว คันบ่มามื้อนี้ก็มื้ออื่นก็สิบานทิ่มเนาะ สองดอกใหญ่ๆ โอ้โห ขาเป็นขา ปานโต๊ะสนุก ขาเบ้ย ปานขาโต๊ะสนุก ถ้ามามัวบ่เหยียบเอาเพื่อนๆ เด้อ ยายน้อยย่างผ่านมานี่ โอ้โห พู้นน่ะ ดอกน้อยเพิ่นกำลังขึ้น ถ้ามามัวยายน้อยบ่เหยียบเอาเบิ่ง งามขนาดเลย <coughs> เห็ดยูคาป่านี่หันดอกงามงาม ดอกมันแบบ ดอกมันสมบูรณ์คัก ดอกมัน สมบูรณ์คักดอกเพิ่นค่ะ นี่จ้า สองดอก สองดอกอยู่นี่ค่ะเพื่อนค่ะ นี่จ้า ดอกหนึ่ง เห็ดอันนี้มันเป็นเห็ดดอกแข็งเพื่อนๆ ค่ะ มันต้องใช้เวลาหลายมื้อมันยังค่อยสิบาน มันบ่บานง่ายๆ ได้ บ่อนที่เฮาเคยมาหาเด้อเพื่อนๆ เด้อ บ่อนที่ยายน้อยพามาเก็บงวดก่อน นี่เป็นทุ่งนาจ้ะ เพิ่นกำลังสิดำนา เขาที่เฮาเหลียวเห็นอยู่พู้น มันเป็นเขาที่ประเทศลาวเด้อค่ะ มันเป็นเขาที่อยู่ที่ประเทศลาว แล้วก็แม่น้ำโขงมันก็สิไหลผ่าน ไหลเลียบ เลียบนี่แหละ เลียบเขานี่แหละไป เนี่ย เฮาตรงไปนี่มันจะเป็นแม่น้ำโขง ยายน้อยพามาอีกป่าหนึ่ง เก็บป่าเมื่อกี้นี่แล้ว แล้วยายน้อยพามาหาอีกป่าหนึ่ง ป่านี่หันที่ว่าป่ามันไฟไหม้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ยายน้อยว่ามันบ่น่าสิมีเห็ดเนาะ ไฟมันไหม้เนาะ เชื้อเห็ดมันสิบ่ตายเบิดบ่ บางคนเขาเจ้าเพราะว่าอันไฟแฮงไหม้แฮงออกหลายว่าซั่น แม่นอยู่บ่ ยายน้อยว่าบ่ทรงคือหั้นเด้ มันบ่มีเห็ดดอกนี่หั่นเนาะ บ่มีเห็ดก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮาก็กลับบ้านกันเนาะ จ้าเพื่อนๆจ้า รวมๆแล้วอันเห็ดที่เฮาหาได้มื้อนี้เนาะ อันนี้หันเป็นคลิปที่ 3 เพื่อนๆจ้า มื้อนี้หันยายน้อยหันไปสามบ่อนละ สามบ่อน <laughs> สามบ่อนก็ถ่ายสามคลิปเนาะ เพราะว่าอันไปถ่ายเป็นคลิปเดียวบ่ได้ค่ะ มันสิยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆสิอันค้านท่าค้านเบิ่ง ก็เลยเฮ็ดเป็นสามคลิปจ้ะ แต่อันนี้หันมันเป็นเพิ่นเป็นดอกใหญ่เนาะ คลิปที่ผ่านมามันเป็นดอกน้อย อันนี้เพิ่นดอกใหญ่ โอ้ย ตาสะออน ก็พอได้อยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายน้อยเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ยายน้อยเด้อจ้าเด้อ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะ เดี๋ยวยายน้อยพากลับบ้านละ หิวข้าวแล้วค่ะ กลับบ้านกินข้าว กดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ